สวัสดีครับ วันนี้มาแจก indicator ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเคยรีวิวการใช้งานเนาะในส่วนของ IQ Option นะครับเป็นตัวส่งสัญญาณให้กับ IQ Option นะ ว่า มันสัญญาณค่อนข้างดีนะครับ เท่าที่ดูผลการใช้งานผลการทดสอบมานะครับ ก็จะเห็นว่า สัญญาณที่ให้นะครับมัน มีค่อนข้างน้อยเนาะแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ อย่างวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับมีแค่สองสัญญาณเนาะที่เราได้มาแล้วก็วันที่หนึ่งเดือนสิบสองเนี่ยเราได้มาสองสัญญาณนะครับ วันที่สองได้หนึ่งสัญญาณวันที่สามเนี่ยได้สี่สัญญาณส่วนวันที่สี่เนี่ยได้มาทั้งหมด หกสัญญาณนะครับ ทั้งหมด สิบห้าสัญญาณนะครับเราแพ้ สามสัญญาณเนาะซึ่งเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วพอเราทำ martingale เข้าไปนะครับ ปุ๊บ ผมขอปิด เอ เอ็ม เอ็น อี ออกนะ ก็จะเห็นว่า มันทำงานได้ค่อนข้างดีเนาะ สามครั้งก็กลับมาแล้วนะครับอันนี้เป็นครั้งที่สามก็กลับมา ที พี เนาะตัวนี้เป็น เอ็ม ที เอ็น อี นะครับคือ เม็ด อ่า Martingale on next expire นะครับก็คือหมดเวลาปุ๊บมันก็ให้เปิดออเดอร์ถัดไปต่อไปเลยนะครับ เราก็มี กระบวนการที่จะให้ ใช้งานอยู่สามรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือ ไม่ martingale นะครับ ไม่ martingale ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ martingale รูปแบบที่สองคือ เปิด martingale แบบ on next expire นะครับ จำกัดความเสี่ยงอยู่ที่ สี่ ครั้งนะครับหมายความว่าให้มันเปิด martingale แค่สี่ครั้งนะ รูปแบบที่สามคือ martingale on next next signal นะครับหมายความว่า เปิด ที่สัญญาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าได้ก็ ก็ไม่ต้อง martingale ต่อนะครับแต่ถ้าเสียอย่างตัวนี้เสียนะครับ สัญญาณถัดไปเนี่ยก็จะทำ martingale นะ เพื่อที่จะ cover นะครับ สัญญาณที่ว่านะอย่างที่แจ้งไปนะครับอย่าง นะก็จะเป็นสัญญาณนี้แล้วกันนะอ่าก็จะ เป็นสัญญาณ ที่ให้นะครับแท่งนี้จะเป็นแท่งขาขึ้นนะครับ แล้วแท่ง trigger ก็จะเป็นแท่งนี้นะครับ ทะลุลงมาต่ำกว่าลบสี่สิบนะครับ จากนั้นเราจะ buy ที่แท่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแท่งนี้ ขาดทุนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะถ้าเราเปิดเป็น next expire นะครับ มันก็จะเปิดต่อเนาะ มันจะเปิด buy ต่อนะ มันก็จะมาจบที่แท่งนี้นะครับ จะเห็นว่ามันแค่สองสัญญาณเองเนาะ ก็กลับมา ทำกำไรได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับ เรา ลองไปดาวน์โหลดลงมาใช้งานกันดูนะ ส่วนลิงก์ผมจะแปะไว้ใต้วิดีโอนะครับ พอเราได้ปุ๊บเราก็ทำการดาวน์โหลดลงมานะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บก็ เปิดตัวนี้มานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมาเนาะ แตกไฟล์ออกมาเสร็จแล้วก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เข้าไปที่ sub folder แล้วก็ copy นะครับ สามโฟลเดอร์นี้ไว้นะอ่าผม copy แล้วกัน นะครับ จากนั้นเปิด เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แล้วก็เลือกที่ ไฟล์นะครับ Open Data Folder นะ ไปที่โฟลเดอร์ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ แล้วก็วางทับนะครับ ถ้าเกิดไม่มี ไฟล์นี้อยู่นะครับ มันก็จะลงไปเลยเนาะแต่นี้ผมมีข้อมูลอยู่เนาะ ก็เลยขอทำการ replace นะครับ ก็คือวางทั้งหมดนะ จากนั้นเราจะทำการ refresh ทีนึงนะครับ indicator ตัวนี้ชื่อ FxHistroke นะครับ ตัวนี้นะอย่างเช่นตัวนี้ FxHistroke ปุ๊บ นะเราใช้ หนึ่ง นาทีนะครับ ใช้ หนึ่ง นาทีนะ โอเค อี เอ ที่ให้ไปนะครับ ก็จะมี อี เอ ชื่อว่า Histroke อี เอ นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ให้ เขียนบอกว่ามันเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เราจะทำการโหลดเข้ามานะครับ Histroke นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งทั้งหมดนะครับ ตัวแรกนะครับที่แนะนำก็คือตัวนี้นะครับ no no เอ็ม ที คือไม่มี M อ่า martingale นะครับ ก็จะไม่มี martingale นะ อยากได้เทรดเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็คลิกนะครับ แล้วก็แนะนำอยู่ที่ expire ที่ หนึ่ง นาทีนะครับ เราสามารถกดโอเคนะครับ เพื่อยืนยันรูปแบบการตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะใช้ต่อกันกับ โปรเจกต์ตัว IQ Hub นะครับของทีมงานเนาะ โอเค ไปดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองจะเป็น เอ็ม ที เอ็น อี นะครับ ก็คือ next expire เนาะ จริงแล้วสามารถที่เปลี่ยนแปลงได้ในค่านี้ครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกเนาะในการตั้งค่า เราก็แนะนำอยู่ที่สี Martingale นะครับ มากดโอเคเพื่อที่ยอมรับการตั้งค่าแบบนี้นะครับ หรือจะใช้แบบ next expire นะครับ next expire ก็จะเป็น เปิด Martingale ในสัญญาณถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่า กำไรก็จะลดลงกว่า แบบที่เป็น next expire นะครับ ตัวนี้กำหนดไว้สี่ครั้งเหมือนกันเนาะ พอได้แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัว Hub นะครับ ถ้ามีสัญญาณการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นเวอร์ชันสองนะ ใช้ indicator ตัวเดียวกันนะครับ สัญญาณที่ใช้คืออะไร คือการตัดขึ้นตัดลงของเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ เราจะขอดูเนาะ มันชื่อว่า วี สอง เอ็ม หนึ่ง นะครับ เนี่ย วี สอง เอ็ม หนึ่ง เห็นว่า เริ่มเทรดตั้งแต่วันที่สองเดือนสิบสองนะครับ จนถึง เมื่อสัปดาห์ ปิดสัปดาห์นะครับ วันที่ห้านะ วันที่ห้ามัน มันเปิด สัญญาณมาทั้งหมด สองร้อยสิบ สัญญาณนะครับ สองร้อยสิบ ออเดอร์นะ เปิด สองร้อยสิบ ออเดอร์ ก็ยังมีติดบวกนะครับ แล้วที่สำคัญคืออะไร คือ ต้องไม่ martingale นะ ถ้าเกิดเราลองมาใส่ เป็น on next next expire นะครับ สี่ครั้งเนาะ อันนี้ขาดทุนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมันไม่มีมันไม่กลับมานะครับ มันไม่กลับมา เพราะงั้นจะต้องไม่มี martingale นะ แล้วถ้ามองถึงเรื่องของการทำที่เป็นรูปแบบของ martingale on next exit next signal นะครับ ก็มาดูว่าเรามันขาดทุนต่อเนื่องสูงสุดกี่ครั้งนะครับ อันนี้สูต่อเนื่องสูงสุดสาม สี่ครั้งนะครับ ต่อเนื่องสูงสุดประมาณสี่ครั้งนะครับ เพราะงั้นสามารถกำหนดเป็น on next อ่า signal ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะ เลือกความเสี่ยงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อาจจะเป็นสักหกครั้งนะครับ แล้วก็เตรียมเงินให้พร้อมนะ ผม ไม่การันตีเรื่องนั้นนะ เพราะว่า ถามว่าความเสี่ยงมันก็มีนะ ก็ พยายาม จัดการความเสี่ยงตัวเองแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ถ้า อย่างที่เราแนะนำคือไม่ต้องมี martingale เนาะ ก็ น่าจะทำเงินได้นะครับ ตามสัญญาณตาม คุณภาพที่เรา ได้ทดสอบมาเนาะ โอเค ทีนี้มาดู ว่าเราจะใช้ตัวไหนเนาะก็ใช้ Histroke วี อี เอ วี สอง นะครับ เอ วี สอง ซึ่ง เอ วี สอง เนี่ยก็จะไปโหลดตัว วี สอง Histroke นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ no martingale นะครับ อันนี้ตั้งชื่อให้มันเนาะเพื่อที่ติดตามได้ง่ายขึ้นนะ เอาผลไปวิเคราะห์ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ถ้า ท่านใดมี ค้นพบสัญญาณใหม่ๆนะครับ จาก indicator ตัวนี้เนาะ อ่าก็ สามารถที่จะให้ผมเขียนเป็น อี เอ นะครับ เพื่อที่เอาไปทดสอบได้นะอ่า แล้วก็ถ้า ใจดีนะก็สามารถให้กับ เพื่อนสมาชิกทดสอบได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ โอเค งั้นเราไปใช้กันดูนะครับ อ่า ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ